เอามาดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะ มาเฟียชาวต่างชาติที่บอกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าต้องมีการปราบปรามเพราะว่าเขามีความเป็นห่วงเป็นใหญ่
อืม ครับ
คือในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาจะพบว่าชาวต่างชาตินั้นมีพฤติกรรมที่เป็นอันตรายต่อคนไทยไปเตะคุณหมอทีนึงแหละบางคนก็บอกว่าไม่พอใจแค่เอารถเข็นไปชนกันแค่นี้
ครับ อาใช่ อาใช่
ไปต่อยผู้สูงอายุเขาเลยหรือแม้แต่เรื่องของการตั้งมูลนิธิต่างๆไม่รู้ว่าจะเป็นนอมินีหรือแม้แต่การประกอบการต่างๆด้วยในส่วนของทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะก็มีการกำชับให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะดูแลเรื่องของชาวต่างชาติที่บอกว่าเป็นมาเฟียเนี่ยแหละค่ะอาจจะเป็นอันตรายต่อเรื่องของความสงบและก็ความปลอดภัยต่อประชาชนคนไทยได้แล้วที่สำคัญค่ะต้องดูเรื่องของพฤติกรรมว่าผิดกฎหมายด้วยหรือไม่
ครับ อืม
พลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะได้มีหนังสือคำสั่งเป็นบันทึกข้อความส่วนราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติถึงผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเรื่องการกำชับปฏิบัติในการป้องกันปราบปรามชาวต่างชาติที่มีพฤติกรรมผิดกฎหมายจึงมีการกำชับการปฏิบัติในการป้องกันปราบปรามชาวต่างชาติที่มีพฤติกรรมผิดกฎหมายโดยให้เพิ่มความเข้มในการตรวจสอบคัดกรองคนต่างชาติที่เดินทางผ่านเข้าออกราชอาณาจักรไทยตลอดจนการพิจารณาให้มีการรับอนุญาตอยู่ต่อในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวการลงตราและการเปลี่ยนประเภทการลงตราหรือว่าวีซ่านอกจากนี้ค่ะให้มีการถือปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดโดยให้มีการสืบสวนจับกุมการกระทำความผิดกฎหมายในทุกฐานความผิดที่เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติให้ครบถ้วนกรณีตรวจสอบพบว่าชาวต่างด้าวมีพฤติการที่อยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้เป็นตามเหตุแห่งความจำเป็นหรือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กฎหมายเขากำหนดหรือมีพฤติการอื่นใดที่สมควรเพิกถอนการอนุญาตให้ดำเนินการเพิกถอนการอนุญาตอยู่ในราชอาณาจักรอีกด้วยทั้งนี้ให้มีการกำชับหน่วยงานในสังกัดจัดทำเป็นแผนการปฏิบัติและกำหนดวงรอบในการออกตรวจสืบสวนจับกุมอย่างต่อเนื่องและต้องครอบคลุมทุกพื้นที่และยังต้องมีการรายงานผลการปฏิบัติให้ทราบภายในวันที่สิบของทุกๆเดือนอีกด้วยนะคะ
อืมนี่นะฮะก็เรียกว่าแต่ละเคสหนักๆทั้งนั้นเลย
อืม
เริ่มจากนะเตะคุณหมอ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะต่อยหน้าผู้สูงอายุแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยล่าสุดที่เป็นประเด็นอยู่โอ้โหหนักเลย
อืม อ่าที่ถ่ายที่ตำรวจถ่ายถ่ายเป็นแค่ภาพแค่นั้นน่ะเออกระทำความผิดกฎหมายเอาไปต่อยเจ้าหน้าที่ตำรวจเลย
อันนี้หนักสุดเลย โอ้โห เอ อ เออล็อกคอตำรวจแย่งปืนตำรวจนะฮะคือในมุมเนี่ยโอเคดำเนินคดีกับชาวต่างชาติด้วยแต่อีกมุมหนึ่งนะฮะอันนี้ติเพื่อก่อนะคือถ้าชาวต่างชาติเขามาเห็นคลิปนี้เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยตำรวจจะปกป้องเขาได้ไหมนะอันนี้ก็ต้องต้องสะท้อนไปว่าเอ้ยแล้วยุทธยุทธวิธีหรือวิธีการของตำรวจเนี่ยที่เขาจะดำเนินการเนี่ยคือถ้าต่างประเทศเราจะเห็นแบบนี้ไหม
อืม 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 ค่ะ
ยกตัวอย่างถ้าสหรัฐอเมริกาเราจะเห็นกรณีที่คนร้ายเนี่ยโอ้โหต่อยแย่งปืนล็อกคอตำรวจอ้าวยูยูมันลุยเลยอะไร
อ่าอ่าอ่า ไม่มี
มีไหมเราจะเห็นไหม
มีแต่ <laughs> อาจจะเห็นแค่ตำรวจล็อกคอผู้ต้องหา
ใช่ไหม อ่ะถูก แต่แต่พอมาประเทศไทยเออมันมันก็กลับกันเหมือนกันนะคนร้ายล็อกคอตำรวจ
<laughs> อ๋อ อืม
ก็ก็ต้องย้อนกลับไปถามเนี่ยฮะว่ายุทธวิธีของตำรวจเนี่ยต่อจากนี้ไปก็ก็คงต้องต้องเข้มข้นหน่อยล่ะ
ฝรั่งตัวใหญ่อยู่นะ
เพราะว่าโอเคล่ะถึงแม้ว่าอันเนี้ยเป็นการทำผิดกฎหมายแบบเล็กๆน้อยๆแต่ผิดกฎจราจร
อืม อืม อืม
ใช่ไหมฮะแล้วคุณตำรวจท่านเนี่ยก็เป็นตำรวจจราจรแต่อย่างน้อยเนี่ยมันมันก็คงต้องมียุทธวิธี
อืม อืม
นะฮะที่จะเข้าไปบังคับใช้กฎหมายหน่อย
รับมือเหรอ อืม
ใช่ไหมฮะไม่ใช่ว่าอ้าวไม่ได้ทันตั้งตัวเลย
อืม
เพราะว่าเขาตัวใหญ่กว่าอยู่แล้วล่ะ
เออชาวต่างชาติตัวใหญ่
อืมนะฮะอันนี้ต้องฝากด้วยไม่งั้นเดี๋ยวคนต่างชาติเขามาเห็นคลิปเนี่ยมาเห็นภาพเนี่ยอุ้ยตายแล้ว
เออ
แล้วตำรวจประเทศไทยจะปกป้องฉันได้ไหมเนี่ย ขนาดตำรวจเองยังเอาตัวไม่รอดเลยถูกล็อกคอซะแน่นเลย
อืม อาจจะกลายเป็นบทเรียนหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปฝึกกันอีกทีหนึ่งนะคะในการรับมือผู้ต้องหาที่มีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
เออใช่ใช่ ถูก ถูก เออนะฮะ